กกต.ชลบุรี เรียกผู้สมัครนายก สมาชิกสภาเมืองพัทยา ทำพิธีประกาศและลงนามให้สัตยาบัน แสดงเจตจำนงสุจริต ในการเลือกตั้งหวังสร้างความสมานฉันท์แข่งขันแบบมีหลักเกณฑ์ กติกาชอบด้วยกฎหมาย ในวันนี้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นางสาววิชุดา เมฆานุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดประชุมโครงการให้ความรู้ที่ทันกัน การกระทำความผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยา และนายกเมืองพัทยา โดยการประชุมครั้งนี้มีผู้สมัครนายกเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยาทั้งหมด รวมทั้งผู้ติดตามผู้สนับสนุน วิทยากร และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจำนวน 120 คน ทั้งนี้ในช่วงแรกหลังพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ได้มีการกล่าวนำให้ผู้สมัครสมาชิกสภาเมืองพัทยา และนายกเมืองพัทยา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นกล่าวประกาศสัตยาบันจำนวน 3 ข้ออย่างพร้อมเพรียงกันได้แก่ 1. การปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายอันเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด 2. การแข่งขันด้วยสันติวิธีและยึดหลักรู้รักสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และ 3. การยอมรับผลการเลือกตั้งอันเป็นเสียงของประชาชน จากนั้นจึงได้นำป้ายประกาศของผู้สมัครนายกเมืองพัทยาลงนามอย่างเป็นทางการ รวมทั้งผู้สมัครสมาชิกสภาเมืองพัทยาทั้ง 4 เขตเลือกตั้ง เพื่อเป็นหลักฐานในการแสดงเจตจำนงที่สุจริตในการเลือกตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ พร้อมกันนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากกลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมืองพร้อมคณะขึ้นบรรยายพิเศษให้กับผู้สมัครได้รับทราบเกี่ยวกับเป้าประสงค์ของการจัดโครงการที่ต้องการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์กติกาสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งประกอบไปด้วยแนวทางสำคัญ 3 ประการคือ 1. ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง การหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง ยึดหลักเกณฑ์กฎกติกามารยาทตามที่กฎหมายกำหนด 2. ยอมรับในผลของการแข่งขันที่เกิดขึ้น มีน้ำใจเป็นนักกีฬา และ 3. รู้รักสามัคคี จากนั้นจึงบรรยายเกี่ยวกับกฎหมายข้อห้ามถึงวิธีการหาเสียง เรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ก่อนที่จะในช่วงท้ายจะเปิดโอกาสให้ผู้สมัครได้ซักถามข้อสงสัยจากการบรรยายดังกล่าว จากนั้นจึงปิดโครงการอย่างเป็นทางการครับ News24 สถานีประชาชน นิราชนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน